ต่อไปราศีสุดท้ายค่ะอาจารย์ขาสำหรับเดือนตุลาคมราศีกันค่ะ
ราศีกัน ราศีกันนะคะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมถึง ยี่สิบ กันยายนวันนั้นฝรั่งนะเราดูกันว่าเป็นยังไงบ้างชาวราศีกัน
ค่ะ ค่ะมาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีกันในช่วงเดือนตุลาคมมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง หรือมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง ไพ่จะบอกกับคุณตั้งจิตมาดีๆค่ะ อาจารย์กำลังจับไพ่ให้นะคะค่ะ เรียบร้อยค่ะ รออาจารย์เปิดไพ่นะคะ โอ้โห ค่ะ อดใจเราอีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ อาจารย์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีกันค่ะ
ชาวราศีกันช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่รู้สึกฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำ
อ่าค่ะ
ไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำต่อนะครับแต่เรื่องเงินไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเงินจะเข้ามามีโอกาสจะได้เงินอะไรบางอย่างเข้ามาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสิทธิพิเศษอะไรอะไรบางอย่างมีเกณฑ์การเดินทางนะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเป็นเซลล์ก็ได้เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้คิดไม่ตกกังวลใจและที่สำคัญคือมีเรื่องปวดหัวหนักใจกังวลใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปัญหาจะมีเรื่องสองทางเราจะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้สิ่งที่เรากังวลใจเราทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในช่วงช่วงนี้
อื ม ค่ะ ค่ะ
มันแบกภาระภาระความรับผิดชอบหลายๆอย่างด้วยแต่สุดท้ายท้ายสุดนะชาวราศีกันนะมีข่าวดี
อ่า มีข่าวดี
ชาวราศีกันน่ะฆ่าไม่ตายเดี๋ยวนี้
ค่ะ อ่า
ใช้คำนี้แล้วกัน
ก็ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ
แคปชั่นชาวราราศีกันนะปัญหาอุปสรรคเยอะแค่ไหนชาวราศีกันเอาอยู่
ค่ะแคปชั่นค่ะ อ่า ชาวราศีกันเอาอยู่นะคะ คำถามมีไหมคะ ชาวราศีกันค่ะ อาจารย์คะ ความรักจะสมหวังหรือไม่ แล้วงานที่รอคอยก็จะสมหวังหรือไม่ค่ะ
โอเคทำไมเป็นความรักก่อน
งานกับความรัก เอาความรักก่อนค่ะ
ความรักก่อนละกัน
ความรัก อ่ะ
มาถึงความรักนะ
เจ้าของคำถาม ตั้งจิต
อือหือ
อธิษฐานดีๆค่ะ อาจารย์จะจับไพ่ ไพ่จะบอกนะคะ ว่าความรักจะสมหวังหรือไม่ เรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะอ้าว เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์คะ ความรักสมหวังไหมคะ
อาจจะคาดหวังสูงในเรื่องของความรักนะแต่สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดเช่นเราตั้งสเปคไว้สิบข้อเขาทำให้เราได้ หกเจ็ด ข้อหรือเป็นแนวที่อาจเราอาจจะไม่ยังไม่ชอบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าได้ไหมได้และไพ่สำหรับบางคนนะคำว่าชาวต่างชาติ ต่างประเทศ อาจจะก็เป็นคนทำงานเก่งแต่มีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มด้วยเรื่องของความรักอาจจะเจ้าของคำถามมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มไหมหรือคนที่คุณคุยด้วยอาจจะเจ้าชู้เจ้าชู้กุ้มกลิ่มก็เกิดขึ้นได้
อ่า <laughs> เกิดขึ้นได้ค่ะ
แต่เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถทำอะไรก็ได้ค่อนข้างดี
ค่ะ อ่า ค่ะ
หาเงินก็เก่งแล้วก็ลุยทุกอย่างได้ด้วย
หาเงินก็เก่งด้วย ค่ะ
เนี่ย
อ่า ถือว่าความรักก็
ดีนะ
ดีนะ ค่ะ ดีนะคะก็
ดีดีดีถือถือว่าดีเลยแหละอืม
ค่ะ ต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ งานที่รอคอยจะสมหวังหรือไม่นะคะ
โอเค
ชาวราศีกันค่ะ เจ้าของคำถาม ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วก็ส่งคำถามมา อาจารย์จะจับไพ่ให้นะคะ
มาสิ
ค่ะ
เจ็ดมา
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การงานจะสมหวังไหม
อ่ามาแฮร์รี่พอตเตอร์มาจบ
อ้าว จบเลย
ถ้าใครติดตามไลฟ์ผมจะรู้ ถ้าได้มาแฮร์รี่พอตเตอร์ confirm ครับ คุณมีโอกาสจะสมหวังดีเกี่ยวกับเรื่องงาน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะได้ แล้วคุณก็จะต้องเลือกด้วยว่าจะเอาเอาไงกันแน่
ค่ะ ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับ
แสดงความยินดีด้วยเลยค่ะ นี่คือ เอ่อ ราศีครบทั้งสิบสองราศีประจำเดือนตุลาคมแล้วนะคะ
สิบสองราศี สามารถติดตามย้อนหลังได้เพราะว่าทีมงานเขาจะตัดต่อนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็รอนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะได้แจ้งแบบว่าขึ้น pop-up ไปกดติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเพจทั้งแอปแดงแอปดำแอปฟ้า
ค่ะ
มันก็จะง่ายกับการที่เราได้
ค่ะ
pop-up ในการ
ติดตามอาจารย์ Dr Thames ได้เลยทางช่องทางดังกล่าวนะคะ
แล้วก็ติดต่อกันได้
มีทั้งอ่า ติด มีทั้ง ไลน์ อ่า แอดด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ อ่า
สามารถดูดวง
สามารถดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ดูช่องทางต่างๆ
ส่วนตัวได้นะครับก็ติดต่อที่ใต้ไบโอ
ทั้งรายสัปดาห์ด้วยนะคะรายวันด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
ก็ตามอาจารย์ได้เลยนะคะ สำหรับ Dr Thames The Tarot Card วันนี้นะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผม
ไว้พบกันใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ
จิกาย น อย่าลืมติดตามนะครับ
ค่ะติดตามอาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับหัวใจของขวัญที่
โอเค ครับขอบคุณทุกอย่างเลย
ส่งมาให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับ เพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับ เป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับ เป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วว่าทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ